ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายนะคะ การสอนทำผมไปนานมากเลย นี่วันนี้นะคะ เป็นทรงออกแนววินเทจนะคะ ออกแนวหัวฟูเบาๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นทรงที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าพี่ปุ๋ยทำยังไงบ้างคะเนี่ย ให้ผมมันออกมาดูเนื้อผมเยอะนะคะ ดูฟูแล้วก็ดูเป็นลอนสวยงามนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวละปุ๋ยจะมาตอบปัญหาเพื่อนๆนะคะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีทำผมด้วยว่าม้วนยังไงม้วนเข้าม้วนออกแบ่งผมยังไงนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อุปกรณ์นะคะ ที่สำคัญเลยก็เป็นแกนดัดผมนั่นเอง ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ ที่ละปุ๋ยซื้อมานะคะ จริงๆแล้วจะเป็นใช้อีกลอนหนึ่งที่เป็นแบบเนี้ยบๆปกติ แต่ทำไมถึงเลือกเจ้าแท่งนี้ เพราะว่าแท่งนี้เนี่ยสังเกตว่าตรงโคนเนี่ยเขาจะใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเล็ก ซึ่งทำให้ลอนที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นลอนเกลียวมากๆ แล้วก็เป็นลอนบาร์บี้ แล้วก็จะออกมาทำให้ผมเราเนี่ยดูพองและฟูเนาะ ก็อุปกรณ์อย่างแรกเลยก็เป็นที่ดัดผมนะคะ อย่างที่สองก็คือหวีแปรง อย่างที่สามเพิ่มความกุ๊กกิ๊กน่ารักก็คือเป็นกิ๊บติดผมนั่นเองนะคะ เอาละเรามาเริ่มกันเลย ก็เริ่มจากแบ่งผมที่กลางหัวแบบนี้ก่อน นะคะ โอเค ก็ เอาอะไรเงียบไว้ นะคะเราเอาปากกา เงียบไว้แล้วกัน โอเคนะคะ แล้วก็ แบ่งผมมา ข้างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการทำนะคะ แล้วก็เจ้าแท่งนี้นะคะ เราก็ตั้งความร้อนไปเลยที่มันสูงสุดได้ที่200 นะ หลับปุ๋ยจะตั้งแค่160พอ เพราะว่าการผมเสียนิดนึงนะคะ โอเค แบ่งมาปุ๊บ จับช่อที่อยู่ ในหลังสุดออกมานะคะ นี่เลย ข้อสำคัญคืออย่าจับให้ใหญ่มากจนเกินไป เพราะว่าไม่งั้นแกนมันจะร้อนไม่ทั่วถึงผมนะคะ แล้วก็ทำให้เกลียวออกมาไม่สวย แล้วก็วิธีทำนะคะ นี่เลยเห็นไหมที่หลักปุ๋ยบอก แกนมันจะข้างล่างเนี่ยมันจะใหญ่กว่าข้างบนเนาะ เนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งใหญ่ฝั่งหนึ่งเล็กใช่ไหม เวลาเราทำเนี่ย เราก็ใช้มือ จับแล้วไขว้มาทางข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ม้วนนะคะ นี่เลยให้ตัวผมของเรา ตรงติดกับหนังหัวเนี่ยอยู่ติด กับตัวเครื่องให้มากที่สุด อันใหญ่ ก็ม้วนเลย ให้ปลายผมนะคะมาอยู่ตรง อันเล็กๆข้างล่าง เพราะว่าเวลาแกนออกมาเนี่ยมันจะได้ ฟูๆพองๆ ค่ะปึ้งนี่เลย เกลียวที่ได้ ออกมาเป็นจังซี่ นะคะ ให้ดูชัดๆ ออกมาเป็นเกลียวโปเต้เลยนะคะ อันต่อไป แบ่งผมมา ถ้าผมพันก็หวีนิดนึง นะคะ เราจะเป็นหมุนออกเนาะ เพราะว่ามันจะได้พองๆ วิธีหมุนออกก็คือเอาแกนไปไว้ข้างหลังผมแบบนี้ แล้วก็หมุนไปข้างหลังแบบนี้ ก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 วิ หรือแบบว่า ความรู้สึกที่มีความร้อนอยู่บนหัวได้แล้วค่ะ อันที่สอง ไว้หลังผม ม้วน เพื่อนๆที่เพิ่งหัดทำหรือว่าอะไรเนี่ย สำหรับแกนเจ้าตัวนี้เนี่ย ต้องระวังเรื่องความร้อนนิดนึง อาจจะโดนมือหรือโดนแขนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาจะมีถุงมือให้ ก็ ใช้ถุงมือก่อนก็ได้เริ่มต้น นะคะ สุดท้ายของฝั่งนี้ เอาแท่งมาแบบนี้ แล้วก็เอาผมพันรอบๆแกนแบบนี้นะคะ ปึ๊บ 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 ข้างนี้เสร็จแล้ว สำหรับอีกข้างหนึ่งก็จับเหมือนกัน จับผมมานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนมือ แต่วิธีเดิม
ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมปล่อยใจให้โลกไปกลมมันหมุน
ตัดหน้ากล้องนะ
เราได้เข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกาย
แถมๆหน่อยลูก ร้อนลูก
ปล่อยให้ฉัน พา เธอไป
ค่ะ ต่อไปก็ แบ่ง ครึ่ง หัวข้างบน
โลกใบเดิมที่อาจดูเหมือนว่างเปล่าและมุมเงาๆของเธอเหลือไว้ให้ใคร เพียงเธอเติมอีกมุมของฉันเข้าไป
เกลียวที่ได้เนี่ยจะ ได้เร็วมากนะ เพราะว่าเครื่องร้อน ระวังนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยชั้นที่สองเราจะ ไม่ม้วนไปถึงโคนผมแล้ว เราจะม้วนแค่กลางผมจนถึงปลาย
รักนั้นไม่เคยทำร้ายปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสา ลมปล่อยใจให้โลกใบกลมมันหมุนจนเราได้เข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราวร้ายๆปล่อยให้ฉัน
จริงแล้ว โอเคอันสุดท้าย
เธอไป
ถ้าอยากให้ได้ลอนใหญ่ๆฟูๆนะคะ ก็ให้เลื่อนขึ้นมาบนใกล้ๆโคน เพราะว่าแท่งจะใหญ่กว่า แต่ถ้าอยากได้เกลียวๆลอนๆแบบทรงปามี่อย่างเงี้ยค่ะ ให้เลื่อนลงมาตรงปลาย เพราะว่าปลายเนี่ยจะเล็ก ยิ่งเล็กเนี่ยจะยิ่งทำให้ผมพอง
ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมปล่อยใจให้โลกใบกลมมันหมุนจนเราได้เข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราวร้ายๆปล่อยให้ฉัน พา เธอไป
ทำไปอัดไปต้องใช้สมาธินิดนึง <laughs> กลัวโดนแขน โอเคอันสุดท้าย เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วจริงๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลอนผมที่ทำ จากเมื่อกี้เราที่เพื่อนๆถามมากันเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบ พองๆฟูๆทรงแบบเหมือนออกแนววินเทจนะพอหลังจากที่
ลองราวให้มันดูเหมือนดวง
ทำลอนแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้หวี
มุมไกลๆที่เราไม่เคยรู้จัก
แปรงนะ หวีเลย
มีใครคอยแต่งเติมชีวิตมากมายถ้าเธอลองข้ามปัญหานี้ไป
นี่เลย ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งทรงนะคะ ก็คือจะเป็นออกแนววินเทจหน่อย หรือใครจะเอา ผมเปียมาคาดเป็นโบฮีเมียนก็ได้ หรือว่าติดกริปกริปกริปแต่งผมให้น่ารักนี้ก็ได้ จะดูเป็นบาร์บี้บาร์บี้นิดนึงนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่ อยากจะให้ผมเนี่ย พองกว่านี้นะ ก็จับปลายเลย จับปลายผม ใช้หวีสับลงไปนี้ ลูดขึ้น นะ
เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราว
ข้างนี้คือใช้หวีแล้วนะคะ ข้างนี้อย่างดูความฟู
เธอไป
ฟูมากอ่ะ นี่ก็รูดขึ้น นี่เลย ก็จะได้ ผม ทรงหัวฟูนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บไป น่ารักน่ารัก
โลกใบเดิมที่อาจดูเหมือนว่างเปล่า
แบบนี้ นะคะ นี่เลย
เงาของเธอ
เสร็จแล้วง่ายๆ แค่นี้เองใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ได้ผมสวยๆแบบนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ เอามาโชว์กันแล้วง่ายมากๆนะคะ เทคนิคก็อยู่ที่การเลือกแกนในการทำนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นแกนใหญ่เนี่ยผมก็จะไม่ออกมาพองขนาดนี้เนาะ อันนี้ใช้แกนเล็กผมเราก็เลยพองได้ดั่งใจเลยนะคะ เอาเป็นว่าเอามาฝากกันแค่นี้สำหรับวันนี้ไปแล้วละจ้ะ บ๊ายบาย
รักนั้นมา